อ่ะพี่เพิร์นอ่ะอึ๊บ เออ พี่เพิร์นไม่แย่งอ่ะ ไอ้ ไอ้ที่นึงไอ้ที่นึง ไอ้ที่นึง
ของใครของใคร
อ่ะอีกที่นึง
ของใคร ของใครเอาไปให้ใครให้ใคร
เออ พี่เพิร์นย้อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย เอาให้พี่เพิร์นหน่อยให้พี่เพิร์นหน่อยเร็ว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  เอาพี่เพิร์น เอาเดินมาพี่เพิร์นนี่นี่นี่ เลยเอาทุกอันเลย เอาทุกอันเลย เอาเอาเอา อ่ะเร็ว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  เดี๋ยวเอาไหน เฮ้ยมันไม่เล่นแล้ว
เหนื่อยไปแล้ว
นี่คือเบื้องหลังคลิป Dog Enjoy นะทุกคน
พี่เพิร์นมา เอาเร็วเร็วเร็ว
<laughs> กว่าจะหลอกล่อให้ได้เล่นของเล่น2อันนี้ได้ดั่งใจแม่โอนี่คือแบบ
จิ้วก็เอาไหน
นาน
จิ๋วไหน
จิ้วไหน
มากอ่ะกว่าจะได้ช็อตสั้นๆอันนั้นอ่ะ
จิ๋วไหนจิ๋วไหน
จิ๋ว จิ๋วเอามันไหน
เอาเพลินมาให้ปลาดิเอามาให้ปลาหน่อย
เอาพี่เพิร์นไปให้ป้าอันหนึ่ง
ปลาเอามาให้ปลาเร็ว
อ่ะ จิ๋วเล่นอยู่ตัวเดียวพี่เพิร์นอ่ะไม่มันเลยอ่ะ
พี่เพิร์นไม่มา
โอ้พี่เพิร์นไม่มีอารมณ์
ก็โดนแย่งหมด
อ่ะพี่เพิร์นเอาวันนี้ พี่เพิร์นทำไงให้มันเห็นพาเพลินติดแล้วเร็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 วอ่ะลุกลุกลุกขึ้นมาโดดโดดโดดจิ๋วมาไอ้ใครจะเอาใครจะเอาอย่า อันนี้จิ๋วอ่ะ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอาแล้ว ว้าว อ่ะโดดโดดจับ เร็วเร็ว อ่ะหนึ่งสองสาม เร็วกระโดดกระโดดแล้ว ว้ายหลุดแล้
อ้าวผ่านแล้ว
วพังแล้ว
พังแล้วเหรอ พังแล้วเหรอ
พังแล้ว
พังแล้วเหรอ
ไหนเอาขึ้นมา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 ใครจะเอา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 ของแม่ใครจะเอาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวสิ
เร็วเร็วเร็วใครอยู่ เร็วเร็วเร็วใครจะคอยนะเก่งมาก อ่ะ ได้ยังอ่ะจิ๋วจิ๋วฟังแม่นะแม่จะให้จิ๋วนะเลือกนะเดี๋ยวว่าอาหารอยู่ฝั่งไหน เดี๋ยว
ใกล้ๆเลย เข้าไปใกล้หน่อย
อ่ะจิ๋วดูว่าอยู่ฝั่งไหนเลือกเลือกดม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  ไหนฝั่งไหนอ่ะเลือกเลือกเลือกจิ๋วอ่ะแปะมาไหนเหรอ จ้า ลูกฉลาด หรรษาหรรษาดูนะเดี๋ยวแม่จะให้เลือกนะว่าอาหารอยู่ฝั่งไหนเดี๋ยว ใช่เหรอดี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 จริงอ่ะ โอ้ยเพลิน เป้า อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีเย้ กูด
อยู่ไหนอันไหน
อันไหนอันไหนที่ได้อ่ะไป
อันไหน อันไหนเลือกดิเลือกดิสองอันเนี้ยอันไหนอันนี้เหรอ ใช่อันนี้เหรอดูกันตา ฮะ ใช่ สลับอันไปอันไหน อ่ะดมดิ ไม่ใช่ในถุงรักใส่ในถุงแล้วใช่เหรอ
ไม่ใช่
อันไหน อยู่อันไหนใช่นี้เหรออันนี้หรืออันนี้ อันนี้หรืออันนี้ ใช่เหรออันเนี้ย คอยก่อนบอกก่อนบอกก่อน
บอกแม่ก่อน
บอกแม่ก่อนเร็ว
เร็ว
บอกดิ
ไหนถ้าเพิ่นบอกดิ
พาเพลินบอกดิ
ถ้าเพิ่นเอาวันไหน
พาเพลินเอาไหนอันนี้เหรอ นั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนเร็ว โอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแบ่งกันแบ่งกัน
จิ๋วกินไม่ทันพี่อ่ะ
จิ๋วไม่อยากได้หรอกจิ๋วอยากได้อะไรแปลกๆ
จิ๋วอยากเล่นมากกว่าแสดงดิอยากกินมากแล้วนะเดี๋ยวนะ อย่าเพิ่ง
ดูจิ๋วจิ๋วลุกจิ๋วจะลุกผ่านหน้ากล้องอีก
อย่าผ่านหน้ากล้องนะ ดูนะ
เนี่ย
โอ้จะจับยังไงอะ จิ๋วนั่งคอยจิ๋วคอย
จิ๋วคอย
จิ๋วคอยก่อนจิ๋วคอยคอย พี่เพลินอย่าเพิ่งคอยพี่เพลินฟังแม่ พี่เพลินฟังแม่นะคอยนะดูนะพี่เพลินแม่จะให้พาเพลินดูนะว่าอาหารแสนอร่อยเนี่ยอยู่ที่มือไหนดูนะ พี่เพลินดูนะ1 2 3จะได้ดมดมก่อนดมดม ใช่เหรอไหนไหนมือแตะก่อนแตะก่อนดิไหนใช่มือไหนใช่เหรอ อีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึงปั๊บ แต่ good girl good girl เก่งมากเก่งมากสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเย้ ได้ไหม ดูนะดู อ่ะแล้วเดี๋ยวแม่จะ ให้พี่เพร์ลเลือกนะว่ามันอยู่ฝั่งไหนฝั่งไหนอ่ะ ดูสิพี่เพร์ลลองเลือกสิใช่เหรอดีดีๆดมดีๆดมดีๆดมดีๆอยู่ฝั่งไหน ใช่เหรอวาย ไม่ได้อ่ะเอาใหม่ test ใหม่